สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซลส์บอมอีซูซุเฮียหงวนนะครับ วันนี้เป็นวันรับรถของลูกค้านะครับผมลูกค้าเดินทางมาจังหวัดจากจังหวัดขอนแก่นนะครับผมวันนี้เป็นวันรับรถของลูกค้ากับอีซูซุ MU-X ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นเครื่อง พันเก้าร้อย นะครับเป็นรุ่น Active ด้วยนะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมเดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะมารับถึงที่เลยที่ อีซูซุเฮียหงวนอุดรธานีสำนักงานใหญ่นะครับผม
ครับสำหรับรุ่น Active นะครับ ในตัวนี้จะมาพร้อมไฟ หน้า by แอล อี ดี นะครับ โดดเด่นด้วยลายเส้นนะครับ ตัวนี้จะส่องสว่างในเวลาตอนกลางคืนและตอนกลางวันนะครับผม พร้อมกระจังหน้า แบบใหม่นะครับ สปอร์ตนะครับผม มาด้วยเฉดสีของ สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ ส่วนล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เล่นระดับ สาม มิติ อารมณ์เต็มสปอร์ตนะครับ เป็นโทนสีเทาดำนะครับ พร้อมโลโก้ อีซูซุ แบบชัดเจนเลยนะครับ ครับสำหรับบรรยากาศส่งมอบรถนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่พร้อมถ่ายรูป สวยๆเลยนะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ อีซูซุ นะครับ สามารถติดต่อเซลส์บอม อีซูซุเฮียหงวนได้เลยนะครับ